ลงมาอีกสองอันได้ไหม เอ้า ลงเฉยเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยบอกลงลงเฉยเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจก ดิ้ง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 เอ้ยเพื่อนๆอย่าเบื่อกันเลยนะผมก็ มา เล่นโชว์กับเพื่อนๆทุกวันนะครับผม เอ้าไม่เสียเวลาเวลาดีกว่าวันนี้ก็เช่นเคยนะ ผมก็มีงบมาเล่นโชว์เพื่อนๆ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนนี้จะมาเล่นเกมไทยริเวอร์วอเดอร์นะครับ นี่เป็นไง อุ้ยนี่เหมือน นี่ไม่ ไม่นี่ตลาดน้ำอัมพวาปะเนี่ย โอ้โหโอ้โห อ้าว เฮ้ยอ้าวเสียงไทยซะด้วย เอานิ้วการจ่ายรางวัลก่อนดีกว่าเพื่อนๆ นี่สัญลักษณ์ฟิวเจอร์นะครับ อ๋อมันมีตัววินลงมาให้ด้วยนะ นี่สัญลักษณ์ฟิวเจอร์การหมุนฟรีต้องลงมาสี่อันนะครับเพื่อนๆ นี่ร้านนี้อย่าเสียเวลา ดีกว่า ขั้นต่ำสี่บาทจนถึง สี่ร้อยบาทต่อการกดหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆเรางบเราซื้อเท่านี้ก่อน โอ้นี่แหละมีการมีซื้อฟิวเจอร์ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใจร้อนก็ซื้อได้นะครับมีสี่เบทปุ๊บ แปดบาทก็หกร้อยอะไรเงี้ยแต่เรากดเองดีกว่าเผื่อหมานเผื่อหมานนะเพื่อนๆเสียเวลานะไป อือหือ โอ้โหเอ้ยมีชมพู่ด้วยนะ เกมไทยๆแล้วครับอุดหนุนกันหน่อยบอกเอาคิง อุ้ยเอาอุ้ยผัก เฮ้ยงองูอุ้ย เฮ้ยคูณสองเอา ปึ๊บมาอีกป่ะโอ้โหเอาเอาเอา อะไรอีก โอ้โห กำลังลั่นเลยกำลังลั่นเลยครับ อุ้ยมีปลาหมึกด้วยเห็นแล้ว อยากกินเลยอ่ะปลาหมึก ตัวเบลอเพื่อนๆเมื่อกี้ อุ้ย แถวยาวเลยแถวยาวเลยเอาโอ้ยเอาเอาชมพู่ สวยครับมีอะไรอะมะนาว เอาอุ้ยอุ้ยได้ลุ้นเพื่อนได้ลุ้นแล้ว อีกสองช่อง ปุ๊บโอ้โห ช่องมันลงมาน้อยไปอ่ะเพื่อนๆอุ้ยแต่มันเหมือนมานะเหมือนจะมานะเพื่อนๆนะดูดิ เหมือนเหมือนจะมานะมันมันแบบ แตกไม่แบบแตกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะดูดิอุ้ย อ่าบอกสวัสดีครับสั่งได้นะครับอืมใครอ่ะ <laughs> อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะตกใจเลยเนี่ยโอ้โห ตัววินมาสองตัวติดตกใจเลยเพื่อน โอ้โห อ้าวเอาแล้วไง เริ่มเงียบแล้วไงเพื่อนอย่าสิอย่าสิเอ๊ เอาผักผัก โอ้โหสวยครับแถวยาวเลย แต่ไม่มีโอ้โหไม่มีคนใส่หมวกฟางลงมาเลย เฮ้ยอือ เฮ้ยนี่อึ๊บดอกกล้วยไม้อือหือสวยครับเอ เอาอุ้ยอุ้ยเอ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 อือหือนึกว่าได้เอ อือ อุ้ย ยาวเลยฮึบ อืมนี่ถ้าคนไหนขี้เกียจกดนะครับเพื่อนๆมีระบบออโต้นะ ผมเมื่อยมือละ กดเองได้ครับ เฮ้ย เอางู โอ้โห โอ้ย หมวกฟางลงมาทีเดียวสี่อันได้ไหม ขอขอขอเธอนะ โอ้ยผัก ปลอดสารพิษปะเนี่ย เอ้ย โอ้โหเอาละ เริ่มไหลอีกแล้วครับ เอามาแล้วสองอันลงมาอีกสองอันได้ไหมเอา ลงเฉยเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยบอกลงลงเฉยเลยเฮ้ยดีดูนี่จะเป็นคุณยายเราพายเรือเนี่ย ตัวคุณจะเพิ่มหลังที่ชนะรางวัลทุกครั้งสัญลักษณ์เอาไปเป็นไงมาดู อุ้ย เงินทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นทองอุ้ยเอาดิ เอา อุ้ยเอาโหไหลแล้วเพื่อนอายา อุ้ย อุ้ยไหลไปไปครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหเกลือละครับเพื่อนเพื่อนเฮ้ยโอ้ยมะนาวมะนาว ฮึบ โอ้โห โอ้ยแถวยาวเลยเพื่อนแถวยาวเลย อุ้ย กล้วยไม้ได้กล้วยไม้อุ้ยได้เออีกคิวโอ้ยได้เจได้เจได้เจ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยาวเลยเพื่อนอุ้ย อุ้ยเอาอุ้ยมะนาวอุ้ยได้ก็ โอ้โห โอ้ย โอ้ยเอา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 ยังเหลืออีกสองตาเพื่อนได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น มามามาดิมาดิ มาดิมาดิ โอ้โห อ่าสุดท้ายอืมปึง โอ้โห เดี๋ยวแล้วโอ้ยน่าสนุกนะ โอ้โห เอ้ามะนาวตัวเอได้เปล่า โอ้โหลอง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 เพิ่มเบ็ดดูนะเพื่อนๆ ไป โอ้โห เวลาลงมันก็คูณสะสมให้อ่ะเพื่อนๆเมื่อกี้แบบว่ามันเพิ่งมาแตกให้ตอนท้ายๆอ่ะเสียดายนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเผื่อได้อีกนะเพื่อนๆมาดูสิ โอ้โห เอ้า คิงไหมครับ เอ้าอุ้ยกล้วยไม้ลั่นเลยโอ้ได้เจได้เจด้วยเพื่อนๆอุ้ยโอ้ยได้อีกป่ะเอ้าสวยครับมีไหมครับ เอ้าลงมาสองอันแล้วเอ้ย เอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ลุ้นเพื่อนๆ โอ้โห ลงมาสองอันเอง อุ้ยอ้าวสวยครับ อือหือโอ้โห เอ้ายังไงล่ะครับ เอ้าคิงคิงเรามาลุ้นคิง เอ้าโอ้ยโอ้ยมะม่วง โอ้โห โอ้ยลั่นดีเพื่อนลั่นดีลั่นดีเอ้ากล้วยไม้ได้ไหมกล้วยไม้ได้ไหม โอ้โหไม่ได้กล้วยไม้โอ้นิดเดียว คิงปึ๊บ เอ้าสวยครับไม้เปล่า เอ้ามะนาวมะนาว โอ้โห อืม อุ้ยปลาหมึกโอ้โห โอ้ยสี่สิบแปดบาทปลาหมึก อ้าวสวยครับคิงไหมครับ อืมนึกว่าคิง เดี๋ยวผมจะหมุนเองสิบตาแล้วเพื่อนๆถ้าไม่เข้าเนี่ยผมจะซื้อฟิวเจอร์สักทีนะ มาเริ่มละหนึ่ง โอ้ย อืมเงียบสอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมสาม อุ้ยสวยครับมีมีไหมมีไหมอืมสี่ ห้า สิบ คิงโอ้โห หก โอ้ยพัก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  โอ้ยเจ็ด แปด เก้า โอ้ยแถวบึ้มเลยมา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 โอ้โหตาสุดท้ายเพื่อน ว้าวโอ้ย ผมต้องใส่ต้องซื้อ free spin แล้วอยากวัดวัดใจเพื่อนๆวัดใจวัดใจวัดใจช่วยผมด้วยนะไป อือหือ อือหือ อีกหนึ่งตัวเท่านั้น เออ เอาล่ะครับ เรามาดูซิรอบนี้จะปังปังไหมเพื่อนๆ เริ่ม ตาที่หนึ่ง เงินทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นทองครับสาธุสาธุเพื่อน เอามาถึงก็เจิดจรัสเลยครับ ยังไง ยังไงโอ้โหสั่นสั่น สั่นสั่นสั่น อ้าว สั่นสั่นยังไงครับยังไง เอ้า นี่ถ้ามันค้างอย่างนี้ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเรากด reload ใหม่อีกรอบได้นะ แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าไปในตัว spin เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสนใจนี่เห็นไหมเห็นไหมกลับมาแล้วนี่อึ๊บ เอาหูยผักผัก เอามะนาว โอ้โห อันนี้เก้า เจ๊อุ้ยได้อะไรเปล่า โอ้โหแปด อือหือ เหลือเจ็ดตาเอ้า เหลือหก เอาอุ้ย โอ้โห อีกหกตาเพื่อน โอ้โหไม่ปังแล้วมั้งเนี่ย เอาสิบ โอ้โหสงสัยจะน็อกเพื่อนๆดูแล้ว เอาโหย โอ้โหย เอาโหยน็อกเลยเพื่อน โอ้โห คือมันก็หล่นมามันก็แบบแตกดีได้ลุ้นดีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะแต่มันก็อยู่ที่จังหวะวันนี้จังหวะผมก็ <laughs> ไม่ดีอีกเช่นเคยนะ นี้ก็ไม่ใช่วันของเรานะแต่ก็ถ้าเพื่อนๆมามาลองเล่นนี่ก็อาจจะเป็นจังหวะของเพื่อนก็ได้นะแบบโหประมงปลาหมึกแตกคูณยับยับแบบสิบยี่สิบสามสิบเท่าอย่างเงี้ยเพื่อนๆอ๋ออันนี้ผมก็ขอเท่านี้ดีกว่าส่วน อี พี หน้าผมจะไปเล่นเกมอะไรเพื่อนก็คอยกดติดตามกด subscribe ได้ที่ช่องปั้นได้เดี๋ยวแจกนะครับส่วนถ้าชอบคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆรบกวนกดแชร์ไปด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากคุยอะไรกับผมก็ลองแอดไลน์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ